มาเต้นกันหน่อยเว้ย ไม่ได้อยากเป็นเสือและไม่ได้อยากล่าเหยื่อ และพี่ได้ถูกใจหนูพ่อมอง
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube นะครับ คลิปนี้ก็เดินทางไปใส่ของนะครับท่านผู้ชมลงของเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็ เดินทางมาถึงสระบุรีนะครับ แก่งคอยนะครับ ยังไม่ถึงโรงงาน ปูนนะครับ ท่านผู้ชมดูบรรยากาศ ไปด้วยกันนะครับ คือ วันนี้ไม่มีแดดนะครับท่านผู้ชม ถ้าขนาดลงแป้งยังเสียวๆเลยมือนี่ เป็นหายใจแบบไม่ทั่วท้องเลยนะครับเสียวเสียวใส่นะพี่น้องเคยบ่ นะครับ หายใจไม่ทั่วท้องเลย <laughs> ย่านฝนตกห้ำกับพวกนี้ย่านเมีย วันไหนถ้าฝนตกนี่โอ้ บอกตรงแบบ โอ้แบบล่าแบบ เหนื่อยนะครับเหนื่อยล้ามากๆเลย ซึ่งอีกอย่างหนึ่งผมอ้วนพร้อมหรอวะพูดถึงอะไรเนาะ ความอ้วนนี่ทำให้เราเหนื่อยไปนะครับ พยายามลดหุ่นนะครับตอนนี้ผมก็พยายามอยู่นะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะลดได้หรือเปล่า อาหารมันๆเนี่ยผมก็บ่ค่อยกิน น้องสาวบอกว่าให้พยายามควบคุมความมัน นะครับ อาหารการกิน นะครับมันนี่หยุดได้บ่ อันแนวนั้นนี่แห่งมันอย่างนี้พี่น้อง <laughs> เอาอีกแล้ว โง่หาแต่แนวเดียวเลยเจ้าอ่ะเดียว <laughs> โรงงานกระเบื้องตาเพชรครับ อยู่ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมข้าง ปั๊มก๊าซนะครับ คอนวูดก็เติบไปอีกนิดนึง นะครับ นี่แหละวังเขียววังหันผมมาเติมก๊าซปั๊มนี่ ได้เยอะอยู่ครับ ก๊าซก็โอเคอยู่นะครับ ผมก็จะใช้เลนกลางนะครับท่านผู้ชม ความเร็วผมก็70-75นะครับ เพราะว่ายังว่าจริงยังว่ายังกระเสียงอยู่แล้วนะ ข้านเข้าข้านออกเลยขวาเงาเลย แต่ก็ไม่ได้ไปขวาแบบขวาสุดนะไม่ได้ไปขวางทางเขานะ ตัวนี้จะเป็น โรงงาน CP ซ้ายมือนะครับ บังฝุ่นกันนี่ไหม นี่แหละครับพี่น้องขับรถก็ได้เห็นอันหลายหลายอันหลายอย่างที่แหละพี่น้อง เอาไล่บังฝุ่นก็งามเลยไล่กราฟิก ผมก็จะถึงแยกบ้านนาแล้วนะครับ โอ้หมอบ <laughs> โชว์ไขมันอีก นี่ครับผม อันนี้สีน้ำเงินนี่รถดำนี่เนี่ย รถดำเสียหนูวะนี่สีน้ำเงินนี่ เลี้ยงกระจกหลายๆนี่แม่นเอาป้ายทะเบียนนี่ใช่ โอ้วิกเตอร์ครับงามเลยวะ สวยงาม ตามท้องเรียง สวยงามตามท้องลาย หางเปล่านะครับ เห็นปะ นี่จะใส่ให้ดู นะครับ เป็นหางเปล่าครับเพราะว่าลงของเพิ่งเสร็จนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาน่าจะ เกือบ4 โมงได้แล้วนะครับ ลงของแล้วก็บ่าย 2เนาะ นั่นเอาไปแล้วครับ <laughs> เอาไปแล้วครับเอาไปแล้ว แล้วทีนี้พอจับคันนั้นแล้วก็จะวิ่งมาจับผมด้วยป่ะเนี่ย มันได้แอมชล็อก ฉันจะเฝ้าไป แต่ว่าจะมีกล้องอยู่ตรงนี้นะครับท่านผู้ชม ปากทางเข้าราชสีห์เนี่ยเอ้ยว่าแม่นหน้าปั๊มก๊าซนี่แหละแถวๆนี้ใกล้ฮอดแล้ว อัน ผู้ใดอัน เคยเบิ่งอัน ร้านรถเสียงกงคือจังเนี่ยครับ เสียงกง สระบุรีสระบุรีเสียงกงบ่เนี่ยร้านอยู่เนี่ย คือถ้าอย่างผมเข้าไปซื้อนี่เขาจะขายบ่หรือว่าเขาขายส่งบ่ หรือว่าเขาแยกอะไรขายนะผมอยากได้หม้อน้ำ JO8 นะครับ อยากได้หม้อน้ำ JO8 กับเฟียงไทย939ครับ ของฮีโน่นะครับ เพราะว่าผมจะเอาไปใส่รถดำเล็กนะครับอยู่บ้าน ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า ผมกำลังหาซื้ออยู่ครับ แล้วก็ ตอนนี้กำลังรอเงินอยู่ เนี่ยครับเนี่ย เชียงกงสระบุรีอะไรเก่าใหม่นะครับเนี่ย เบอร์โทร 036 358 5534 นะครับ ได้เบอร์โทรแล้วเดี๋ยวผมจะโทรเข้ามาสอบถามดู โอ้ตรงนี้กล้องเนี่ยครับกล้อง อยู่ตรงนี้นะครับ เข้าซ้ายนี่ มีแพนด้าเมื่อก้อนดำๆโคโลอยู่ แหมออกไวก็ พอขังนั่นท่อน้ำท่อระบายน้ำ เขาไปเรียนไม่ได้ครับพี่น้อง เดี๋ยวยางแตก จะไปใส่ปูนนกนะครับท่านผู้ชม ปูนนก ไม่อยากไปเลยบอกตรงนะครับทุกวันนี้นะครับ คือระบบมัน เขาทำมาใหม่แบบ ถ้าใส่สองอย่างอะท่านผู้ชมต้องวนเอาสองรอบนะครับ ต้องอย่างแรกนะครับก็ต้องเป่าแอลกอฮอล์นะครับเลี้ยวเข้าไป นะครับเป่าแอลกอฮอล์เสร็จก็เข้าไปแจ้งตั๋วนะครับ แจ้งตั๋วเสร็จก็เข้าไปเอาอีกไปเอานะครับแล้วก็ ออกมารับตั๋วแล้วก็เป่าแอลกอฮอล์เข้าไปใหม่นะครับท่านผู้ชม อย่างที่สองอ่ะ ถ้าอย่างสั้นบ่ได้ครับ โอ้ยอันใดเหตุให้แนวคนรถยากๆนี่ ก็อย่างคือเหยียดม้ารถ ทำไมไม่ทำให้มันแบบ ให้มันสะดวกคนรถเนี่ยนะครับ ย่านเดี๋ยวคนรถสำบายเงินไหลโรงงานก็ได้ อันไหนที่มันยากๆนี่โอ้สรรหาแนวมาเฮ็ดครับโรงงานแต่ละโรงงาน เอาแบบวิ่งเข้าไปใส่ออกมาเลยยิ่งดีที่เดียวนี่ แต่ก่อนนะครับแต่ก่อนก็คือใส่อย่างหนึ่งแล้วก็ วนมาชั่งนะครับ วนมาชั่ง แล้วก็กลับเข้าไปใส่ใหม่นะครับ แต่ทุกวันนี้นี่ แล้วก็ต่อมาอีกนะครับแล้วก็ใส่อย่างที่หนึ่งแล้วก็วนไปต่อเอาเลยนะครับก็ดีเริ่มดีขึ้นมาอีก นะครับแต่เดี๋ยวนี้นะครับปัจจุบัน นะครับล่าสุดก็คือโอ้หลงกันนี่ไหม อ้อพับแรงๆเลย ปัจจุบันก็คืออย่างที่ผมบอกพูดทีแรกนั่นแหละครับ เอาอย่างหนึ่งเราต้องวนออกมาแกล้งคิ้วอีก ยังมาปวดหัวอยู่เนี่ยโอ้พูดแล้ว ไอ้ดูใส่ปุ๋ยวะ นั่นลุงชัยกิจนะฮะ พี่ดุย นี่ครับ เมื่อกี้ผมก็เลย โรงงาน ไอ้นั่นมาแล้วนะครับท่านผู้ชม ทางเข้าไปเอาปูนราชสีห์นะครับตอนนี้ผมก็จะไปใส่ปูนนกนะครับ หรือแองกี้เบิร์ดนะครับ ก็เลยมาถ่ายคลิปจัดคลิปให้ท่านผู้ชมได้ดูบรรยากาศไปพร้อมๆกัน นะครับระหว่างผมเข้าไปเอาปูนท่านผู้ชมก็จะได้ดูคลิปไปด้วยนะครับ เพราะว่าต้องขออภัยนะครับในโรงงานผม ไม่กล้าถ่ายจริงๆครับ เพราะผมเคยโดนมาแล้วนะครับ ถ้าผู้ใดว่าท่านได้เคยพ้อกะ บ่เป็นหยัง <laughs> ถ่ายต่อไปนะครับส่วนผมเจอมาแล้วครับ โดนมากับตัวแล้ว <laughs> ก็เลยไม่กล้านะครับ คือพื้นที่โรงงานนะครับส่วนมากเขาจะไม่ให้ถ่ายรูปถ่ายอะไรนะ พวกเราต้องระมัดระวังด้วยนะครับ เอารูปโรงงานนี่อย่างเขาไปเผยแพร่ ซุ่มซี่ซุ่มหาบ่ได้นะครับ บางทีเขาอาจจะมีเคล็ดลับอะไรบางอย่างอยู่ในนั่นนะครับ วิธีการเขาเจ้า เลี้ยงปอกเลี้ยงปูนอย่างเงี้ยนะครับ บางที่เขาก็สงวนลิขสิทธิ์ไว้ดิ ถ้าโรงงานอื่นมาเห็นนี่ เขาจะเอาไปคือมันเป็นการแข่งขันกันนะท่านผู้ชม เนาะ มันเป็นการแข่งขันกันครับ ระบบอันไหนดีอันไหนไม่ดีนะครับ เอามาประยุกต์ใช้แข่งกัน นี่ครับตัวนี้จะเป็นมอทับกวางนะครับ สมัยนั้นที่ผมหัดรถมาจะมีรถบัส101อยู่นี่แหละที่ว่าไฟใหม่อยู่เนี่ยผมจำได้หัดเท่าตัวมือนี่นะครับ ผมมาหัดรถอ่ะ โอ้ยผมย่านมาครับ มอนี่แหละครับ ตัวนี้ก็ระมัดระวังให้ดีนะครับท่านผู้ชมก็ กล้องนะครับอยู่นี่ ผมโดนแล้วแหละ ยังไงก็โดนนี่ถ้าผมมาสิ เห็นบ่ เขาให้ ชิดทางซ้ายนะครับ แต่ผมว่าอยากถามมันผู้มันจับอยู่ ทางซ้ายรถหนักเขาขึ้นเนาะ จักเจียผมวางเลยเนาะ ก็สิบ่ให้กันแซงกันอย่างเนี้ยเด้อ เนาะแม่นบ่ท่านผู้ชม เนี่ยบางฝุ่นร้านนี้ก็สวยนะครับ แผ่นบางๆผมไว้มาเบิ่งอยู่นี่ นี่นะครับท่านผู้ชม ก็จบลงไปนะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมจะเข้าไปเอาปูนเนาะ ผมว่ากันนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ สวัสดีครับ
มาเต้นกันหน่อยเว้ย ไม่ได้อยากเป็นเสือแล้วไม่ได้อยากล่าเหยื่อและพี่ได้ถูกใจหนูเพราะมอง